สวัสดีครับวันนี้วันที่7กรกฎาคมนะครับเป็นวันที่68ของการสวดมนต์นะครับ <c oughs> วันนี้วันที่7ก,กรกฎาคม2568เป็นวันที่68ที่ข้าพเจ้านายสิรพงศ์ฤาษีปัทวาสิงห์โสไทยยายพระสุภฤฤัพปลิศและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาตามบัพปูชาสองครับูชาและใจยาบ,บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติลและลึกแก้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยนะคับอาจารย์จะได้อย่างต่อนเนื่องด้วยเต็มบทที <c oughs> ่หนึ่งบทจับพระราตรีอต่์ลังสมมาสมุทโธปควาปุตตังปัทวาตานปิวาเทิงสวัคาโตุปควาตตาตัมโมตัมบางนามาสามิ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโฆสังฆังนะมามิบทที่สองบทบูชาพระเวทลีพิณารังสมาสัมพุทโธสุติลังบาลินิพุโตผู้เนหิทารามาโทโนธานิบารามีหิจารทิสติยะวชิวะอาหังพุธังตรรมังสังฆังสารังคโตปูเชมิรัตนัตยานธรรมังเจลามิโสทินา บทที่3บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุทธิ์ถันตุเทวดาสัตตมังมุริร่าจัสสุนันตุสัพโมกตังสะเกกเมตะรูเปคิริสุเครตัดเดตตาลิเขวิมาเนติเปรแะเถจะขาเมตะรุวนละข่าแหเนเคหาวัตุเมเกเตภูมามจะยันตุเทวาสารัตทรัพิสเมยะขะขันธปนาคารทนจินขันตาสัมทิจียามุรีรัจนังสาวโวเมสุนันตุธรรมะสวนะกาโรอยามพรท่นตาธรรมะสมุนทะก้าโรอย่างพระท่านตา บทที่4บทสวดปุพพตาคานมการนโมตัสสะปะคะวัโตอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวัโตอรหโตสัมมาสัมพุทธสารนโมตัสสะปะควัโตอรหโตสมมาสัมพุทธสารโมที่5บทสวดไตยพระบุตรตาพุทธังสรานังคัจฉามิธรรมังสรานังคัจฉามิสังฆังสรานังคัจฉามิทุติยังปิพุทธังสรานังคัจฉามิทุติยังปิธรรมังสรานังคัจฉามิทุติยังปิสังฆังสรานังคัจฉามิตติยังปิพุทธังสรังลามิตตหนังคัจฉามิตติยัปิสังปีธรรมังคจา บทที่หบทสวดสัจจกิยคถานาทิเมศรานางันยังพุทธเมศรานาวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสดทิเมหกตุสัพพทานาทิเมศรานางันยังธัมโมเมศรานาวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสดทิเมหกตุสัพพทานาทิเมศรานางันยังสังโฆเมศรานาวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสดทิเมหกตุสัพพทานบทที่เจ็ดบทสวดติรตันนปนาคาถาพุทธังนาเมรัตตปุสส ตสาลีลาสติตังธรรมังนัเมรัตตาภูตาวิสุทธิสารังต่างคังนัเมรัตตาภูตากุศิลทิติเอตังนัเมติรัตนังรัตนายาวะมหังสมะสมุสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะคุณะโยคะวะปะสะปวัตตังอสุมิตยมหิปิตเตวะยะถาทิสันเตเอกังมิระตติตาเลสมะสัพพาเวนะโลก เกตาติจติเลนจะปทุตูตังขะปีรันะวิสยาอติทุทัศถังวินยูหิปจิตตชันในหิวินชยะรูปังโลกามิเกหิจิกาหาจุปะรักขันหียังเกสันจิทุตูวิธิตังคุณะไกยตายานะเมหีเยวะวชนะตายะสุวัติโหติยมปิสมุตปัสตังมะนัสิสุทธปัสสะทัฐานังปุญญาติกานะมม สมุตตะมะมยัพภูมังทุกขาพมุตจนะทุกขาสรารณังขตานังปูชาละเหรุอรมาอภิปูชเนยอยางนิพานัละสัจิริยายุปนิสัตยัตถังสัมมาสิกาเลาสสะโสทนะสิทธิยาจาสา,าทาุกตณาภุสะเลสุปะเสวณียังปาณิหิจปิสรารณังขมานียะเนวะตัสมาหิต,ต,ะต,ะงงตังติ <c oughs> รัตนังสารณังขตังหังรัติสิ่งที่หวังขณะเน,นสุ มนะสัมนาปูเชมะจะปิสัสตสังสุปสันนติตาตถานุปาริจริยสาสถารตาจะปุญเยนะตถา,าคุสะเตนะสุขีพระเวมุเตชนาตาสะจะสถาปิสุวัติโหตุเยธธรรมะวินยมิปมานะปูโตโลกุตลาพิสมัยยนิยตโตสุพนังตโสจะนิสยัจจะยายะอายามปิโหตุวัตวุเตเยบริจิตโตสุปัสสสกาาร บททิบันะมังกาสิธิกถาโยมจะคุมมาโมหมมลาปะกัตโถสมังสวุตโธพุทธโตวิมุตโตมารัสสาปาสาวินิโมจะยันโตปะเปติเขมังชนะตังวินเนยังพุทธังวัันตังสีรัสสานามามิโลกัสสานันจะวินายกันจตันเตชัสาเจยยะสิธิโพตุสพันตลายะจะวินัสเมตุธรรมโมทัชโยโยวิยะตาสัสสุทัสเสศีโลกัสสาวิสุธิอังคังนิยานิโกธรรมะ ทาราศิธารีสตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธรรมวาลันตาฟิรสานามามิโมหะปะท่าลังอุปสาตถาหางตันเตชะสาเตชะยะสิธิโหตุสปันตารายะจามินัสเมตตุสัตธรรมะเสนสุขตานุโพโยโลกัสปะปูปกิเลสเจตตาสันโตสยังสันติ นิโยชโกจะสวากาตธรรมังวิธิตังกะโรติสังข้างวรันตังสีรสามามิพุทธานุพุทธังสมาสีนติทิงตันเตชะสาเตชะยัสวิธิโธตุสพันตารายะจาวินาสเมตุบทที่๙บทสวดน้มกาตะกถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิิโนนโมอุตตมะทัมมัสสสวัสาิเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธะฟี สีระติฏิโนนะโมอมตายาละทธารสารัตนายัสสาสาธวกทุังนะโมอมตะตาติตัสสาตัสสาวัตทุตยัสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัสันตุอุปตะวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพตานะโมกาลัสเตเจนะวิจิมาหิโหมิเตชวะ บทที่สิบบทสวดมาสมัยส่วเมเมตุตายการสมยัพระกวสเกสุวิหารติกะเปว่าุูมังมาไม่นาตาีกูกสังเวนะกัตจริงาจากเมติหิภิกุสเตหิกเปรว่าหังเตหพระเติตโลกาตุหิเทวตาเยืุเยนะตนิพิตาองีพะกตัสนายาภิกุสังฆตะ อาตระโคจะตุนางสุธาสกอาิกานางเทวนาอิรหเสียอยางโพคกวาสเกสุวิหารติกาปีแล้วหนึ่งมมานเี่มหาตาพิกุสังเทนะสถิติมจากไม่เทหิพิกุสเตหิสเพเห็นว่อาหารเทหิถ้าจะดีะลกาตุหิเทวตาเยปุยนาแต่นี้ปฏิตาของติพัคกวันต่างศนายาพิกรสงคัญจายันุนะม่ย่ปิเตนะพัคกวาเตนิโคสมายามะอุปภาษกมิเตวพัคกวารตวสันติเกปัญเจคคาคาตาภาษายามาติตระโตัาเทวตาเศรษฐาปิดมรรคพระวาปุริโสสมาธิตังวาผาหัง พรัันตปุโตประตูลหังสวตตโขตาเทวตาพระกัวันตังพิวาเตวะาไกมันตังถังสูเอกมันตังทิตาโเอกเทวตาพระกัันโตสันติเกอิมังคตาภาสีมาสมโยปวะรัตสุวิงเทวคยาสัมคตาคัตตมารหะอิมังธรรมะสมัยยังทักิตาเยวะปราชิตาสัเตรโกะวาราเทวตาพระมันโตสันติเกอิมังคาาภาสีตัณฑะภิกขวสมัตตังสุติตาะจะนโนชุะมังสูสารถิวะในตานิฆาเอ็นตวะอินทิยานิรักันติปติต อินทักษีรังโอหัดเจตเมชาเจตจารังกิสุทาวิมาราจภูมาจตตาสุทันตาสุสุนะคาเตโถอปราเทวตาพระเวันโตสันติเกอิมังกาถังภาสีเยเกติพุทธังสระนังคาตาเสศคาตาเสนะเตคมิสันติอวยาภูมิงะเปยหายาปังนุสังเตหังเถวะฆ่ายางปฏิปุรสันติติอตาโขภักวาภิกวัมันเตริเยหวิญานะภิกขาเวทัสสุจุลกาธาตุสุเทวตาสันนิปิตาของติดถากตังทัสสัญญะภิกสุสังฆัญจายัน เยปิเตพิกเวสุวิมันธนานันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมีพระขวันตานังเอตัมบรมราหี่วะเทวตาสันนิปติตาเอตุรงติยหาปีไมหังเอตัลหิเยปิเตพิกเวพิสันตีนะมันธานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมีพระขวันตานังเอตัมบรมราหี่วะเทวตาสันนิปติตาพิสันติสัญญาธปีไมหังเอตัลหิอาชิชิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิ กิตติเสเสมิพิกเวเตวะกัญจานันามานิเทศิเสมิพิกเวเตวะกัญจานังนามิตังสุนารถสาตวกังมานัสิกโลธาภิสสามิเอวมพันเตติโกธิพิกภูภะวันโตกัจจสุสุนิทัพโมกัจสีโลกัมนุลึกกัศมิยะตาภูมาตัสสิตาเยสิตาคีนิพลังไปหิตาสมาหิตาปูตุสีวะาลารีนาโลมะหังสังมิสันมุโนอาธรรมสาสุทธาวิปัสสนนมะราภิรา พินโยปัญจสตยะวาวานีหรือเวตโตมันยิสสาวกเกศในรตเตวะขยพิเกตาเตมิชานตพิกโวเตศตะมัุสตวพุทธสาสรังเตสัมปตุลงญนนามนุสานาสนาพิเกนมะกุสหสังอาหสิงสัตังเอกธาสนานุสานะมะกุนอาปิเกนะมะกุนที่ศาสภาตันจะสภาพินายว่ามัจะมาจะโตมันแต่ยิสัตาสาวกเกะนนรเต เทวะเกายาติการตเวิชานััตทีเกะโวเยวังที่ยศมริปโสสตหะปวดจขาวายขาพุ่งมากับปีถะวายที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตสัจสิโนอมธัศมนาพิกกมุพิกุณาสมปิติวันนั้นชาสหัสไม่ใว่าตายกขานาตะวันนิโนอยที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนมัศมนาพิกมุพิกุณาสมิติวันนังสัตาที่ลาติสาหัสายขานราตวันนิโนอยทีมันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตสันัส อิเจเตโสรัสหะสัญญาขานาตะวันนี้หน่อยที่มันโตจุติมันโตวันนั้นมันโตสัสิโนมตมนาพิกมุงพิกนานจะไปถึงวนวามิตราปัจตรัตยะขานาตะวันนี้หน่อยที่มันโตีุติมันโตวันนั้นมันโตสัสิโนมตัมมนาพิกมงพิกุนันจะไปถึวันนันคุมพิโรราชกาเิโกเปปุรสสานิเวสนงปิญโยนาสตาสานิสานยัญขานาปริพุสสาตติกุมพิโรราชกาฮิโกโสดะขาสวิติงวันนั้นปูนวัจจที่สังราชตัตตะรัตโศปัสต ราชาวิรูปของตระสาสาสติุมพาทนาที่ปฏิมหาราชาจะสัโสพุทธาปิตาสภาวโวทันนามัคคะละอินทิมโตชิติติมโตวันนะมันโตสัสิโนมาทมนาภิกขมภิกุนังสมิติมันังปฏิมันจะที่สังราชาวิรูปปัจจุันองาสนาสติยขานาที่ปฏิมหาราชาจะสัโสุตปิตาสาวโวทนนามัคคละอินทิมัโตชิติิมโตวันนะมันโตสัสนโนมาทัมน พิการมูนพิจารณาสัมผัสถึงมณังปูรุมาตริสังขตะลโทธโวทีเนนาวิหกโกกชิเมนาวิรูปโคอุเบโลตังนิสังจะตาโลเตมหาราชาสัมปันตาจตุโลทิสสะทันลมนาสังสุวานิกรรมฤทเวเตสังมายาวิโนทัสาอาภูมนจักนิกาสหมายาปุเบนทุเบนผู้วิปูจักวิปุโตสหจันทนโนกามาเสตโตจักกินนุบันทุนิมันทุจักรปนาโถกามัโยจะเทวสุโตจะมาตาริจินตเซโนจะขันทพงนัตโรชาทัตโน อากูบรรจักสีโคเจวัตีนพระดูสุรยักษาเอเทจันเยนจาราชันโน,นทัพภาคธะยาถึงนิโมธรรมานาภิกาม,มุมพิกุณสมเป็นิมมันหนังอ่า ทาคูนาภาษาหน้าคาเวทราสถานตะชักการรมักตระอาคูปยาคาสายอาทิพิยมุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายาตะคโนเอระวันโนมหานาโขสปะคาสมิติวันังเยนะคานาเชลสหัสหารันติทิพาทิเชปคิวิสุตะตะคูวิหารยศาสเตวันมัชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสตารามาปัญญาตานาคะนามาสีสุปนาโตเขียนมามังสีพุทโตหันนะอยู่วาใจอุบายนานาคาสุปนาสารามังสีสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสมุทาอสุราจิตาปตโรวารัสเตอินิมาโตยัสสินโนการะขันชามหมิสมะอสุราธนาเวปติิจ จิกิจตจากหาราชนัมุจิสหาสัานจากริปุตนางสเพเวโรจนามกาสนนอินทุบว้เปินเสนางลาพระมุปปการมูสมโยรณ์ทางนิปปานทันเตภิกขุนัสสุิติมนั้น อาโปจะเทวะปเทวีจะเทโชวยกจตทามมุกโรนณาวรุนาเทวะสมโมจยัสาสหะเมตตกรุกาอาคูเทวะจะสัสนโนทัศเตวะท่ากายาสเพนะตะวันิโน่ที่มันโตชุติมันโตวันน้ำมันโตสัสนโนมาทัมมนาพิกกมุพิกุนาสมปิติงวันนันเวทุกจะเทวะสหะลีจะอสมาจะทุเยยมาตันทัสุนิญสาทเทวะตันทัศอาคูปุรักิตาสุริยะสุนิสา์เทวะสุริยมาคูปุรกิตาสังขนตานิปุรกิตวะอาคูมารว่ามหากาวัุน ถ้าไปถงวนาทิตยูสาพภูเทวะชลมกขีรัวะอานิทะกาจโรชาจักอุมาปุปะนิพพาสินโนวารุนาธาตามมามจะอจุตตาจะเนชกาสูเลยยนจะอาูวาสวะ อากูบอกสัสิโนถ้าสเตะก็ยสเปนนะต่วันนี้หนออีที่มันโตุติมันโตวันนวมันโตสัตสินโมมาธัมนาพิการมุนพิกุนัสัมปถึงวะนังสมนามหาสมนานุสามนุสุมาหิขาปะตสิกาอากูมโนปะตสิกาถาูรโยเทวยจเทวติโนปราคามาปราคากูเทวายะสัตสิโนถ้าเสเตะนกาสเปนนะต่อวันนี้หนออีที่มันโตชุติมันโตวันนวมันโตสัตสินโมมาธัมนาพิการมุนึิขุนังสัมุณา อากูเวทาสัตโอตะกัญญะมหะโมขะอากูเทวะวิจันนาสตามัตตาลกัจามิสกายยาสัสิโนท่านายาอากาปจุนโนโยทิสาเปริสติทัศเดเตะายาสเปนะต่อวันนี้หน่อยที่มันโตทุติมันโตวันนันวันโตสัสโนมาทัมนาพิกมุพิตนาสมุติงิวณังเขมิยะตุสกายะมากะตะกายะสัสิงโนสมพิตกาละมะเสธาเจตินะมาจารสวานิวรติโนอาคูอาตากูปันนีมิตรเทตเตเตะทายาสเปนนะต่อวันนี้ัน่อาที่ม ยาณสเพนาระวัลนิโนนามว่าจ <c oughs> ันเยนะขันธุเยนจันเยนสันิสาสหะปุรุธาชาติมังคีลังโอคติมานะนาโสวังตักเกโมคตาลังลาคังจันทวะอสิยาติตังสุพันมาปรามตโตจะปุตตายทิมโตสังสุปมาโรติโสโสปคาสมิติวันังสาวปมาโรกันังมหาปมาพิจิตติอุปปันโนสุติมันโตพิสละมกโยยัสสิโสทัดเสรษอิสระอากุมันเจกวัดวติโนเตสันจามัชตา โตอาคาหาฤิโตววะอะไริโตเตศเพยพิฆันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลักเสนาพิกามีปัญสาสกันหัสะมันทิอย่างเอตากันธะตั้งพันธะมาลักเสนาปันทะมตุโวสมันตาริวะอะไรถามาวุมิจิถากตินังอิติสะธรรมหาเสโนกันหาเสนาเปสัยีปานินาตระมาหัจฉลังกาตวานะเพระวังยะถาภวสโกเมโคท่านั้ยันโตสวิชุโกตถาโสปัจุตาวัติสังคุโตสยังวเสตันจัสพังพิญญายาวะวัคิโตมา ต่ตัวมันแตยิสัทธาสาวกเกต่นามเนี่ยแล้เตมันนักเสนาธิการตาเตวิชาณารพุทธวัวเตจัตัปมัชมังลุงสุตวะพุทธศาสรนังวีตาลังเเคหิบังการมุงเนสังนัมัมปีอิเชยุงสเปวิชิตาสังขมามยายิตาจัตสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ